สวัสดียามเย็นเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง อุ้ย ข่อยถางหญ้าอยู่หน้าบ้านได้ยินเสียงเครื่องตัดหญ้าเนาะจ้ะเนาะ เออ เสียงเครื่องตัดหญ้าวะ <laughs> Qu'est-ce que tu fais? <laughs> ทำไมยายดูเซิน ทำงานคนเดียวเลย อุ้ย ต้นหมากมี่เฮ็ดผู้เดียวเลยพี่น้อง คักบ่บัดนี้ได้ยินแต่เสียง ผ้าเดียวอันล่มล่มล่มไว้เนาะจ้ะเนาะ ใบไม้อันนี้ก็จะเริ่มตีแล้วเริ่มตี ตีเอาใบไปนะ พี่น้องเอาไปเฮ็ดปุ๋ยหมักเนาะจ้ะเนาะ ส่วนกิ่งสิไว้เผาอยู่นี่ละ อันนี้ก็สงสัยสิได้ขนไปนะเบิ่งแล้ว เราสิเอาไปเฮ็ดหลัก เอาไปเฮ็ดเสาเนาะจ้ะเนาะพี่น้องเนาะ เสาเฮ็ดหั้นเฮ็ดนี่นะ มันก็สิทนได้อยู่เป็นปีอยู่ ป๊าด
C'est mangé par les fourmis.
ฮะ
C'est mangé par les fourmis.
หัวมันมีอัน มีมดเนาะจ้ะเนาะ แล้วว่า แล้วก็ตัดออกพี่น้อง ปุ้ย คักอะลี คักอะลี อะลีอีพ่อ สุดยอด เดี๋ยวมาเบิ่งมุมนี้จ้ะพี่น้อง อันนี้เป็นอันบ่อนเผา เผาใบมงใบไม้เนาะจ้ะเนาะ เพราะว่าตอนนี้เราอยู่บ้าน เราไม่ได้อยู่สวน นี่ เผาใบบงใบไม้ นี่ บ่อนนี้พี่น้อง ที่เพิ่นเอาไปนาเนาะ เอาไปนา 18 สอบ เพื่อจะเอาไปหมักใส่กับใบไม้นะพี่น้อง เอาไปหมักใส่กันเนาะจ้ะ นี่ เพิ่นก็ขนไปมื้อละนิดมื้อละน้อยจ้ะพี่น้อง อันนี้คือเป็นเฮือนเนาะจ้ะเนาะ เป็นเราอยู่หลังบ้านอยู่ <coughs> นี่ ฝั่งนั่น ตอนนี้เราสั่งแหนแดงมาเลี้ยงเนาะจ้ะเนาะ เดี๋ยวให้เบิ่งเฮือนพี่น้องมื้อนี้ ตอนบ่ายเราจะไม่ได้ไปนาเนาะจ้ะเนาะ ช่วงบ่ายเนาะจ้ะ นี่ เราสั่งแหนแดงเนาะจ้ะเนาะนี่ เต็มแล้ว สั่งแหนแดงมาเลี้ยงจ้ะพี่น้อง เดี๋ยวสิได้ตักไปให้ปลา เพราะว่าเบิ่งแล้วมันติดแล้วจ้ะ มันแบบว่า มันเต็มแล้วเนาะ มันเต็มแล้วพี่น้อง มันเต็มแล้ว นี่ ไม่ได้ไปนาตอนบ่ายเลย ค่อยก็ได้อันนี้แหละ ทำความสะอาดเฮือนเนาะจ้ะเนาะพี่น้อง เราจะทำสวนโคกหนองนาเฉพาะตอนเช้านะจ๊ะ 6 โมงเช้าถึงนา แล้วก็กลางวันเราก็อยู่บ้านนะจ๊ะเนาะ นี่ หมากถั่วกับฝังไว้พี่น้อง ผักถั่วฮุบ ถั่วพุ่มเนาะจ๊ะเนาะ 2 เดือนเดี๋ยวก็ได้กินจ้า เราก็ปลูกไม่นานเท่าไหร่แล้วนี่นะ ปลูกไว้ ฝังไว้พี่น้อง อันนี้เป็นหมากถั่วเครือเนาะจ๊ะเนาะ เป็นหมากถั่วเครือจ้ะ ให้มันขึ้นข้าง นี่ ครบเด้พี่น้อง หลังบ้านเราก็มี เราอยู่บ้านเราก็ได้กินเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นหลังบ้านเนาะจ้ะเนาะ นี่ ช่วงบ่ายเราไม่ได้ไปโคกหนองนา เราทำอะไร เราก็ทำความสะอาดบ้านนี่แหละพี่น้อง นี่เอาต้นหมากมี่ลงเนาะจ้ะเนาะ ถ้าไผที่เบิ่งคลิปตลอด อันนี้ก็น่าสิเอาไปนา แต่บ่แม่นมื้อนี้เนาะจ้ะ เดี๋ยวให้เอาใบไม้ไปซะก่อน อันนี้เป็นบ้านเนาะจ้ะเนาะ อันนี้เป็นหลังบ้าน เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งหน้าเฮือนเนาะจ้า นี่ ตอนบ่าย ตอนบ่ายเราจะไม่ไปสวนนะจ๊ะเนาะ นี่พี่น้องก็อยู่นี่ละ เบิ่งเอาจ้ะ นี่ ข้อยก็สิถางหญ้าพี่น้อง นี่ นี่จ้ะ ก็สิเอาหญ้านี่ใส่ตะกร้าเนาะจ้ะเนาะ ใส่ตะกร้าแล้วก็สิเอาไปนา นี่ฮัตตาแล้วเมื่อกี้นี่พี่น้อง คือเสร็จเรียบร้อยแล้ว เสร็จเรียบร้อยพี่น้อง นี่อันนี้เป็นหน้าบ้านเนาะจ้ะเนาะ ไว้ เดี๋ยว เก็บเอาหอยก่อน <laughs> ไปหาขัวหอยพี่น้อง ไปหาขัวหอยแต่บ่ได้เนาะจ้ะ เลยสั่งเพิ่นถุงละ 50 เนาะจ้ะเนาะ 300 หกถุง นี่ เป็นไดคักบ่พี่น้อง <laughs> หอยก็ได้ ตอนบ่ายไปหาขัวหอยบ่ได้ก็เลยซื้อเอาเนาะจ้ะ นี่ <coughs> นี่พี่น้อง อันนี้เป็นบ้านเราเนาะจ้ะเนาะ ข้อยก็สิถางหญ้า เอาหญ้าออกบ่อนนี้ นี่เอาออกเบิดพี่น้อง นี่ก็ยังกองๆ ไว้อยู่หญ้า ให้มันแห้งนะจ๊ะเนาะ แล้วก็สิใส่ตะกร้า เอาไปหมักใส่กันอยู่นาเนาะจ้า อันนี้คือเป็นภารกิจตอนบ่ายของทุกวันเนาะจ้ะเนาะ ของทุกวัน นี่ เดี๋ยวให้เพิ่นเอาตะกร้ามากวาดเนาะจ้ะเนาะ มากวาดเพื่อที่สิขนไปมื้ออื่นเนาะจ้า อันนี้เป็นบ้านเนาะจ้ะเนาะ โอเคค่ะ เดี๋ยวเข้าเฮือนก่อนพี่น้อง ลมหนาวจ้ะ